ที่นี่ภาคอีสาน ภาคอีสานบ้านเฮานะครับ พิกัดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บรรยากาศที่สวนทุเรียนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ฟ้าปิดมาโดนนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส จะเอาบรรยากาศอยู่ที่สวนทุเรียนของเฮามาให้รับชมนะเพื่อนๆ บรรยากาศดีครับ แดดจ้านะครับ แดดแจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใส บอกง่ายๆครับพี่น้อง หลังจากที่ โอ้ย เป็นเดือนก็ว่าได้นะครับ แดดอยู่ครับ แต่มันจะแดดอ่อนๆ แต่มื้อนี้แดดจัดเลยนะครับ แดดจัดนะครับ ท้องฟ้าโล่งโล่งโล่งเลยครับ แจ่มใสเลยนะครับ ดูมีเมฆนิดๆน้อยๆนะครับ แต่ก็แดดเปรี้ยงนะครับ ชมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ทุเรียนนะครับ อยู่ในสวนทุเรียนนะครับ พิกัดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ก็มีทุเรียนไว้แต่ทานได้กิน